แต่อีถนนเนี่ยมันปิด
ตอนแรกก็มีความเอะใจแล้ว เพราะว่าเบอร์ฉันอเมริกา แล้วมีเบอร์ SWITZERLAND โทรมา และนี่คือวิว ทุกคน
กูตกใจมึงจะขี้สี่รอบ
<laughs> การละครไงการละคร
โอ้แสดงว่า
Run. เขาเป็นความแบบเลื่อยเปื่อย footage ตรงนี้ก็คือ1 นาที แบบเงียบๆสูงเวอร์น้ำเดินไม่หยุด
อันนี้นั่ง นปจต
JACK TITUS. Jack Titus. Jack Titus. Jack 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 Titus. Jack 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 Titus. Good morning นะครับทุกคน วันนี้เรามาวัน Day 4 ในคอนเซปต์ SWITZERLAND แดนแห่งการเทให้เพื่อนออกไปเที่ยวเมื่อเช้าอุ๊ยเธอไปไหนมา
ก่อนที่เธอจะได้คอนเทนต์จากฉันเธอช่วยฉันจับกระเป๋าหน่อยคือเมื่อเช้าอ่ะก็ขึ้นกระเช้าไปบนยอดเขาอะไรไม่รู้
ฉัน
ไปดู glacier เธอรู้ไหมว่า glacier คืออะไร
ไม่คือไม่รู้
มันคือธารน้ำแข็งแบบพอหิมะมันตกลงมาเยอะๆแล้วมันไหลมารวมกันอ่ะเหมือนแบบเป็นน้ำที่มันไหลมารวมกัน
feel น้ำตกเหรอ
ไม่แล้วมันไหลมารวมกันปุ๊บมันแข็งมันจะไม่เป็นโจกๆแต่มันจะเป็นทางขาวๆมันแข็งเป็นทางขาวๆอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าธารน้ำแข็งแล้วมันแบบมันไหลมารวมกันในความลึกที่มันลึกมากกับเป็นกิโลกิโลเลยนะหลายสิบกิโลเมตรอะลึกลงไปอะ
ตอนนี้มันก็ยังแข็งอยู่เหรอ ดีฟลงไปอย่างเงี้ยใช่ไหม่
ใช แต่ทีเนี้ยพอแบบโลกเรามันร้อนน่ะเนาะในทุกๆปีอีธารน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะละลายมันก็จะค่อยๆลงลงลงเราก็จะเห็นรอยเลยว่าแบบโอ้ยอย่างแบบ20 ปีที่แล้วมันสูงประมาณนี้ตอนนี้มันอยู่เท่านี้
เป็น feel น้ำท่วมบ้านที่เป็นชั้นๆใช่ไหม
เดี๋ยวเอารูป insert ให้ดูฉันถ่ายรูปมาฉ่ำเลยเอาให้เธอเอาไป insert
<laughs> เป็นการเที่ยวที่อีนี่ไม่ตื่น
อ่า
อันนี้ออกไปสู้รบ
เออ
แล้วก็ขอรูปเพื่อนมา insert
ให้คุณผู้ชมก็ต้องเห็นป่ะก็ต้องได้เหมือนได้เที่ยวกับเราป่ะ
ต้องได้รู้แต่ว่าต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะไปเขื่อน
ต่อจากนี้อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมพี่เจนนี่บอกว่ามันเป็นเขื่อนเป็นรถไฟเปิดประทุน
แต่ ใช่พี่เจนนี่บอกว่าเราจะมีการนั่งรถไฟ local เสร็จแล้วก็นั่งรถไฟเปิดประทุนเพื่อที่จะขึ้นไปที่เขาอีกเขาหนึ่งแล้ววิวมันจะว้าวซ่ามาก
ไปเจอกันเลยกับ Day 4 SWITZERLAND ค่ะ
อ่ะ
นี้เราออกจากที่พักเราแล้วนะครับตอนนี
เย้้ทัวร์ลูกไก่ของเรากำลังเดินทางค่ะ
เดินทางไปสู่เมืองที่มีชื่อว่า
ว้า
<laughs> โป๊เลย
เพื่อนพาเที่ยวถ้าเป็นเพื่อนพาเที่ยวกูจะเป็นแบบทำตัวเป็นไกด์ไม่ได้ ต้องเป็นเหมือนเมืองอะไรวะแกแต่ก่อนอื่นน่ะเสากระโดงหล่อนน่ะ
นี่ไงเสากระโดงชนมาทุกตึกแล้วเนี่ย
อะไรเอ่ย เสาเพื่อการโทรคมนาคม
ให้เขารู้ว่าเรามีสัญญาณเจอกันจ้ากับวันนี้
เธอมันสวยมากทริปหน้าเราไปพักปราสาทกันไหมได้ไหมพี่เจนนี่
ได้มา
ได้ได้มันมีปราสาทหนึ่งเหมือนกันนะที่แบบ
นอนในปราสาท
ไม่ก็คือเป็นปราสาทที่แบบเก่าแก่มากซึ่งก่อนหน้านี้เป็นโรงพยาบาลมาก่อน
เอ้า
อ๋ออีดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่ากลัวแล้วนะ
ทางปราสาททางน่ากลัว
ไม่อยากเป็นเจ้าหญิงค่ะไม่ได้อยากโดนผีหลอกเอางี้
โอ้แต่ว่าประเทศเนี้ยมันดีตรงที่มันนานกว่าอเมริกามาเลยมีวัฒนธรรมมีปราสาทมีนู่นนี่นั่นก้าว
อ่าอ่าอ่าโลกมันจะลึกมากอเมริกามันก็
เอ อ
feel 200-300 ปีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็แบบมีปราสาทที่ขายปัจจุบันจริงๆอะไรเงี้ยเออ
อ่า เออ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 ประวัติศาสตร์เขายาวนานสมัยก่อนเขาก็จะมีแบบเจ้าเยอะไง
เออ
คนที่เป็นเจ้ามันจะมีเยอะก็ไม่
แล้วก็หลายรุ่นตกทอดตกทอดขายมา
ก็ อ่าตกทอดมา ใช่
อเมริกาก็คือไม่มีค่ะคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์เท่านั้นค่ะ
อ่า เออเต้านาน
จบ
ไม่ก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าประวัติศาสตร์ของสวิตแหละมันไม่ได้แบบคือแผ่นดินคือปึกแผ่นคือเป็นแบบ one nation นู่นนี่นั่นไม่ใช่คือเขาอ่ะมันเริ่มมาจากแต่ละรัฐแต่ละรัฐแต่ละรัฐเนี่ยเขาเหมือนปกครองตัวเองเหมือนแต่ละหมู่บ้านบนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ยมันถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเรามารวมกันดีกว่าไหมเออเรามารวมเป็นสวิสกันดีกว่าไหมใช่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วว่าทำไมเวลาคนมาที่นี่เรารู้สึกว่า
อ่า ให้เป็นสวิตใช่ไหม
เฮ้ยแต่ละเขตอ่ะมันก็มีกฎหมายในการดูแลตัวเองไม่เหมือนกันเออเพราะมันเป็นอย่าง
อ่า feel เดียวกับอเมริกาเลยใช่ไหมสหรัฐอย่างเงี้ยใช่ไหมรัฐใครรัฐมันเมืองใครเมืองใคร
ใช่ ใช่ใช่คือ tax ใช่ ถูกต้อง tax ก็ไม่เหมือนกันกฎบางอย่างก็ไม่เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีความแบบดูหมิ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเมาท์มอยกันระหว่างรัฐบอกว่ารัฐเธอรัฐเธอ
อ่าดูแคลนรัฐเธอได้เงินน้อยกว่า
รัฐเธอเป็นรัฐชาวนาแต่ว่าทำไมเขาถึงเอ้ยทำไมเขาไม่ได้รักกันแบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันเป็นเพราะว่าประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยมันเริ่มต้นมาเป็นแบบนี้นั่นเอง
ปึกแผ่นใช่ไหม อ่า
นี่แหละคุณมันเขาเรียกอะไรสหพันธรัฐ
ใช่ไหม
สวิตไงเพราะอะไร
อ่า
เพราะว่ามันเป็นสหพันธรัฐเหรอชื่อเต็มของมัน
exactly yeah.
เลิศเวอ
ก็มีความ relate กลับมาที่อเมริกาเพราะว่าแต่ละรัฐแคลิฟอร์เนียเนวาดาฟลอริดาก็ไม่เหมือนกัน
ร์ อ่า อ่ากฎหมายก็แยกกัน
เกิกฎหมายก็แยกราคา KFC ที่เรากินก็
ภาษีก็ไม่เท่ากันด้วยเออ
คนละราคา ปริมาณอาหารก็ไม่เท่ากัน
เออไซส์ของคนก็ไม่เท่ากัน
เออไม่เท่ากันอ๋อนี่เพิ่งรู้เป็นความรู้ใหม่เลยว่า SWITZERLAND เขาก็แบบแยกย้ายกันปกครองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นความรู้ใหม่ของกูเหมือนกัน
<laughs> อ้าว
อ้าว พูดมาตั้งนานดูแบบว่าเออ
แม่ก็ศึกษามาเพื่อบอกเรานี่แหละไง
เออ
เธอรู้มาก่อนปะ
ไม่รู้
เราอยู่ตรงนี้เราจะนั่ง funicular ขึ้นไป บนนี้เสร็จปุ๊บเราจะนั่งรถไฟเปิดประทุนแล้วเราจะนั่งมินิฟูนิขึ้นไปอีกนิดนึงเพื่อที่จะไปถึงตรงนี้ซึ่งตรงนี้มันคือเขื่อน
ซึ่งเราก็จะถึงข้างบนประมาณ5 ทุ่มพอดี เพราะว่าเราขึ้นรถหลายต่อมากกว่าจะถึงตั๋วราคา
วันนี้ก็ถือซะ
40 นะครับสวิตฟรังซึ่งตกแล้ว editor ขึ้นราคาให้หน่อยเป็นเงินบาท
เออเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่ากับ 40
ตุ๊ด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  เออ
ไม่คุ้มค่าก็ต้องของคุณค่านะ
ฟรัง
ไม่สวยก็ต้องบอกสวยนะ แล้วทำไมเราไม่เข้าข้างๆอ่ะ โดยที่เราไม่ต้องติดด้วยซ้ำอ่ะทำไมอ่ะ
มันเป็น ของนี่เดี๋ยวเราจะนั่งแบบนี้เนี่ยไงรถไฟเปิดประทุนไงแจ็ค
ดูอันตะอยู่นะ
ไม่ใช่อันนี้อดีตถูกไหมแม่
ใช่เป็นอดีตนี่ไง
อ่า
ตั้งแต่ปี 1921
เนี่ย ชอบประเทศตรงเนี้ยแหละ เพราะเขามีเรื่องเล่าเขามีความเก่าความแก
รถไฟ่ห้อยขาใจนะ
คุณจะเลือกคุณจะห้อยขาหรือคุณจะอยู่ข้างล่าง
รถไฟคุณปู
หรือมึงจะยืนก็ได้
เออหรือมึงจะยืนอยู่ตรงล้อ
อีดอกยืนตรงรอได้เลยเหรอเกินเหตุมาก
เธอดูคนนี้ unseen สุดๆหัวอยู่ไหนไม่รู้เห็นแต่ตีน คนเนี้ย
หนีบสุดๆอันนี้คือตัวแม่
ตัวมัม 40 นี่คือได้
นี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถไฟอันนี้นะครับแต่จริงๆอยากไปรถไฟห้อยขาอยู่นะคือรถไฟมาแล้วแต่ว่าด้วยความเร็วแบบเลื่อยเปื่อยไม่ได้รีบมากมายพอมาถึงวู้
ไม่ใช่รถไฟเหาะนะคะ
เขาเป็นความแบบเลื่อยเปื่อย footage ตรงนี้ก็คือ1 นาที แบบเงียบๆตอนนี้รถมันหยุดนะทุกคนเราไม่รู้ว่ามันถึงหรือว่า
บอกอันนี้นั่ง เอ้ามันยังไม่ถึงนี่ไงมันไปต่อแล้วเนี่ย
มันมีเป็นจุดพักรถเบาๆ
ไปลูกเล่น
แล้วดูวิวนี้ สูงเวอร์น้ำเดินไม่หยุด
อ๋อนปจต
<laughs> นี่ตอนนี้เราขึ้นมาแบบมันสูงมากแต่ไม่รู้ว่าตอนลงเนี่ยมันวันเวย์หรือเปล่านะแต่ตอนนี้ถ้ามองไปข้างล่างคือมองไม่เห็นอีรางรถไฟที่แบบให้ลงไปข้างล่างแล้วนะคือสุดจริงชันเวอร์ข้างบนจะต้องปัง unseen จริง นี่ทุกคนรถไฟแบบนี้ที่เราจะนั่งต่อจากรถที่มันชันๆนะแล้วก็จะขึ้นรถไฟแบบนี้ไปต่อรถไฟเปิดประทุนคือต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วต่ออีกกว่าจะถึงยอดเขานะแต่ว่าจึงนี่รถไฟแบบนี้เลย feel รถไฟคุณปู่นี่เรามาอยู่กันบนรถไฟคุณปู่ที่ดรีมเวิลด์เรียบร้อยแล้วทุกคน
เป็นรถไฟที่เปิดประทุนค่ะ
เปิดจริง
เออฉันถึงบอกให้รวบหางมามาไง
เธอคิดว่ามันจะเร็วหรือช้า หน้าหงายเดี๋ยวหน้าหงายนะ5 4 3 2ใส่ sound effect ให้ด้วยนะครับ <laughs> ไปแล้วความคุณปู่คุณใจ อันนี้ก็คือจะวิ่งอ้อมรอบเขานะครับจะไม่ได้ชันแต่ว่าจะเป็นการแบบเฉลียงเฉียงไปเรื่อยๆนะนี่
เป็นไงอากาศดี
ซื้อทุกอย่างดีวิวสมความ SWITZERLAND มาก
ลมชิว
แล้วก็อันนี้ unseen นะถ้าอยากมาเองก็ไม่รู้ว่ามาไงนะพูดเลยว่ามาไม่ถูก
ๆจริง จริงอันนี้มัน mass ไหมคะ
ยังแต่ใกล้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวคลิปเราออกไปแล้วก็จะแมส
อ๋อ
ถือว่าคนยังไม่ค่อยรู้
ถือว่าเราโชคดีที่ได้มาดีเป็นที่เที่ยวแบบไม่ mass
ไม่มีใครรู้จักแม้กระทั่งเราสองคน
ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้เขาพา
ไม่มั่นใจ
<laughs>
มาค่ะเที่ยวแบบขี้เกียจคิดให้เขาทำให
ทุกอ้ ย่างครบจบที่เดียว นี่ทุกคนเลยขึ้นไม่จบนะแต่ดูวิวข้างหลังคือแบบสวยมากแต่ว่ารถกำลังมาแล้วเราต้องต่ออีกหนึ่งรถก็คือคันนี้นะนี่ต่อแล้วต่ออีกหนึ่งรถ
โอ้มันคันเล็กนิดเดียวเองเนาะ
มันขึ้นได้กี่คนนะทุกคนนี่เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว
คือกว่าจะถึง
3 ต่อไม่รวมขับรถมา
ใช่แต่ว่ามันสวยแบบจับใจจูมากอ่ะ
สวยมาก
แกคือมันมีทั้งภูเขาต้นไม้และข้างล่างเป็นน้ำเป็นเขื่อน
น้ำ
มันเลยแบบมีมิติมากสวยมาก
จริงครบมากแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอเติมพลังกันก่อนเนาะ
ไปรับทานก่อนปะ
ป่ะเจอกันนี่นะขนมปังฝรั่งเศสหรือเปล่าเหนียวมา
ไม่เหนียวอร่อย
ทุกร้านส่วนมากเขาก็จะมีให้เนาะ
ใช่ขนมปังสลัดคือเอกมัส
ไม่ต้องสั่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะร้านเซ็ตใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
อลังการ งานสร้างทุกเมนูความใหญ่แบบเนาะ
รอดูสปาเกตตี้เธอเลยอ่ะ
นี่คือสั่งไซส์เล็กนะแต่ว่าของดิฉันเนี้ยสั่งไซส์ใหญ่เดี๋ยวมาดูกันว่าใหญ่ขนาดไหนนี่เธอของฉันก็ไม่ได้ใหญ่มากถ้าเทียบกับมือแต่เส้นน่ะน่าจะเยอะแบบ
มันใหญ่มากมันไม่ใช่ไม่ใหญ่มันใหญ่ค่ะ
ใหญ่แต่ว่า
เธอไม่ชอบอะไรใหญ่ๆไงแต่ว่า
มันจินตลาพูนลาภมาก
มันอะ
มันแตงโมแตงโมเหรอ
ใช่ ถ้าเป็นอาหารฉันไม่ชอบใหญ่อะเป็นอย่างอื่นฉันชอบ
ไม่มัน เป็น season เก็บเห็ดเนี่ยมันต้องอร่อย
นี่ไงพี่เจนนี่เขาแนะนำว่าเมนูเนี้ยเขาเป็น season เก็บเห็ดใช่ไหม
ก็เลยต้องให้กินสปาเกตตี้ซอสเห็ด
ไม่ใช่ว่ารักสุขภาพหรืออะไรนะเขาว่ามาทุกคนวิวหลักล้านมากดูข้างหลังเรา zipline มาแล้วไหนอะ นี่ zipline อายตาเขื่อนทุกอย่างดีอีดอก SWITZERLAND ครั้งแรกในชีวิตฝนตกมาหน้าร้อน
โอ้ยเนี่ยแหละถ้าฝนไม่ตกแปลว่ามาไม่ถึงยุโรป
Run. ทุกคน
พี่ปอนเป็นลูกหมาเลยอะ
เธอดู
ดูหน้าเด็ก
เธอและ SWITZERLAND ฝนตกแกงมาก
นิดเดียว
ตอนนี้แดดเปิดฟ้าเปิด
คือมันรู้ไงว่าเราถ่ายคอนเทนต์อยู่ก็เลย ตกให้มันได้คอนเทนต์นิดนึง
วิ่งกันมาแทบตายลงมาจากกระเช้าที่เราขึ้นไป 3-4 อันน่ะลงมาถึงรถแดดเปิด
ฟ้าเปิดพื้นแห้ง
จ บเลยทุกคนวันนี้คือวันที่สุดที่สุดของเรานอกจากฝนเมื่อกี้คุณรู้สึกยังไงคะกับเหตุการณ์นี้
คือเราอะกำลังขึ้นภูเขาเพื่อที่จะไปเช็คอินโรงแรมภูเขาที่แบบ unseen มากสวยมากแต่อีถนนเนี่ยมันปิด
ตอนแรกก็มีความเอะใจแล้วเพราะว่าเบอร์ฉันอเมริกาแล้วมีเบอร์ SWITZERLAND โทรมาฉันไม่กล้ารับพักก็โทรหาพี่เจนนี่
เพื่อที่จะบอกเราว่า
ถนนปิดนี้ค่ะทุกคนเพจท่องเที่ยวมันต้องแบบนี้แหละ แล้วรถ BM ไม่ได้สูงเลยแต่ดูทางทุกคนทำเพจท่องเที่ยวไม่ได้ง่ายนะคะ
มันต้องหลงต้องถนนปิดต้องอะไร
ถึงจะสนุก
คือโชคดีที่เขาอะโทรหาไกด์แล้วเขารู้คือถ้าเขาโทรหาเราอะแล้วเขาบอกให้เราไปอ้อมนู่นอ้อมนี่มึงจะรู้ได้ไง
กูไม่รู้
กูก็นอนกูก็เช็คอิน
โรงแรมอื่นไปแล้วทุกคนถึงห้องพักแล้วนี่คือสภาพห้องพักบนป่าบนเขาของเรา แล้วก็ระเบียงและนี่คือวิว ทุกคนซูมเกินนี่ มา
เปิดตาได้ยังคะ
เปิดได้ค่ะ แล้วเราจะอาบน้ำยังไงให้ไม่เห็นกัน มึงดูมันมีรู
ตอนแรกกูตกใจนึกว่าชักโครกอยู่ตรงนี้กูไม่ได้ตกใจกูไม่ได้กังวลความเห็นกูตกใจมึงจะขี้สี่รอบต่อวันโอ้โห
<laughs>
ยังดีห้องส้วมเขายังมีประตู
แต่ว่าฉัน
มีระบายอากาศ
represent ฉันอยากให้เธอออกไปตรงระเบียงเธอต้องเห็นเอง แล้วเธอจะช็อกกับวิวค่ะ
ไหนอ๋อนี่
เธอสวยมาก
มา กมันคุ้มกับการที่เราขับรถมาปะ
คุ้มอีดอก
ส่วนตัวฉันว่าคุ้มเพราะเราไม่ได้ขับเอง
ใช่เราให้กำลังใจแล้วเราก็สามารถเดินไปห้องเพื่อนต่างๆได้โดยการและนี่คือวิวร้อยล้านพันล้าน518โค้งของเรา
ไกลๆเขาขับ
นี่วันนี้นะคะเป็นวันที่เรามาที่โบสถ์คลิปนี้จะเป็นคลิปยำแบบ4วันใน1วันนะ
ยำยั่วค่ะ
ยำยั่ วยำสาบเดี๋ยวไปดูจะตัดเป็นภาพไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนี่ทุกคนของจริงสวยมากสวยเนาะเธอเนาะ
แกงมาก
<laughs> ดูออกเหรอ
ฝนตกแล้วมันยมอ่ะมึงฟ้ามันมืดเปิดกล้องมาอุ้ยของจริงสวยมาก
<laughs> การละครไงการละคร
แสดงมาก
แต่ดูแดดดิมันไม่มีแดดอ่ะมันก็จะเป็น feel นี้นะคนถ้ามาเที่ยวยุโรปอ่ะก็จะแบบทึมๆมึนๆเนี่ยแหละ
แต่จะบอกว่าโบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์ที่ใหญ่แล้วก็สวยมากในสวิตเพราะ
พันปีปะ
พันปีเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างสวิตอ่ะโบสถ์เขาจะมีไม่เยอะแล้วมันก็จะไม่ได้อลังการถ้าเกิดใครไปแบบไปฝรั่งเศสไปอิตาลีมาอย่าคาดหวังว่าโบสถ์สวิตมันจะขนาดนั้นแต่โบสถ์นี้
เพราะมันเห็นความว้าวไปแล้วเนาะ ยังอ่ะ
เป็นโบสถ์ที่สวยมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูสวยนี่คือดู Google ใน Google มานะ
ไม่รู้ว่าของจริงเป็นไงนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเจอกันข้างในมีน้ำพุแห่งความเยาว์วัยอีกแล้ว
ทุกน้ำพุเป็นแห่งความเยาว์วัยหมดเหรอ
แล้วก็จะต้องดื่มทุกรูเท่านั้น
แห่งความเยาว์วัยน่าเห็นคนนั้นป่ะไม่ใช่เด็กนะตอนแรกอ่ะ90นะแต่ว่า
<laughs> พอกินปุ๊บ
กินปุ๊บกลายเป็นตัวเล็กเลย
หดเลยพอดีว่าใส่เสื้อผ้าแบบเป็นผ้าสเปนเด็กด้วยมันก็เลยหดแล้วแบบ
เนาะยืดได้อย่าเชื่อเราสองคนนะ
<laughs> แล้วทีนี้คนที่ดูเขาก็จะแบบอ๋อที่บอกว่าสวยเนี่ยไม่เชื่อแล้วจริงๆไม่สวยหรือเปล่า
<laughs> อย่าเชื่อนะ ต้องมาดูเองมาต้องมาดูเอง
และต้องมาดูกับใครคะ
Unseen Swiss Travel เท่านั้น
บทนี้ชื่ออะไรนะคะ
<laughs> นี่แหละความ unseen ที่สุดก็คือ
พามาได้แต่ว่าชื่ออะไรนะคะบท
บายบายเจอกันนะ
เจอกันนะ
เจอกันนะคะ เจอกันนะคะเจอกันนะคะ take care สุดท้ายถ้ามาสวีทต้อง
อาชี
Unseen Swiss Travel คอนเทนต์เวอร์